สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ เพราะไม่มีคลิปจะลง นึกคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ ก็เลย จะมาเวล เวลให้มันถึงสิบนะครับ แล้วเปิดกล่องเพื่อ ไปเอา ไปสุ่มม่วงนะครับ เพื่อเปิดกล่องสุ่มม่วง เพราะวันนี้วันที่เจ็ดนะครับ วันสุดท้ายแล้ว โอ้ปีกแล้ว น่ารำคาญจริงๆเลย โอเค ก็ใครที่ดูคลิปผมก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าผมรู้สึกว่า จะเกลียดปีกเลยแหละ <laughs> มัน ไม่ได้สวยอะไรเลยนะครับ ปีกแต่ละปีก แต่ผมชอบของ ปีกม่วงหกสิบเก่าสุดแล้ว เป็นคล้ายๆปีกปีศาจ เท่ดี โอเค แล้วก็อีกเหตุผลที่ผมมาเล่นตัวนี้นะครับ เพราะว่า มีคนจ้างให้ผมปั้นตัวละครมารกระบี่นะครับ ซึ่งตัวนั้นผมก็ ปั้นไว้แล้วแหละครับ ก็ สุ่มได้ม่วงเจ็ดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้สิ่งที่ขาดอยู่ก็คือ ของเอาไว้ลงดันนะครับ เพราะว่ากว่าจะถึงเวลหกสิบเนี่ย มันก็คงใช้เวลาอยู่นะครับ เกือบวันหรือไม่ก็วันสองวันเลย ถ้ามีคนช่วยก็วันหนึ่งได้อยู่แล้วครับ โอเค ผมก็เลยต้องแบบ หาของไว้เวลด้วย ไว้ลงดันก็คือของ พี วี พี สี่สิบห้า นี่แหละครับ ก็เลยต้องมา ทำอีกตัวสองตัวประมาณนั้น เพื่อส่งของ พี วี พี ไปให้อีก ไอ ดี หลักนะครับ แล้วก็ เห็นมี คอมเมนต์ให้แบบผมแบบ ทำคลิปเกี่ยวกับสอนการทำ skill ดีมนะครับ ผมก็อยากทำให้อยู่นะครับจากใจ แต่ว่า ผมเล่นไม่เก่งครับ อืม เนี่ยครับ คงจะเป็นคนเดียวแล้วมั้งครับที่มีปีกนภาใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดหรือปีกอะไรเนี่ยของม่วงหกสิบนิวเนี่ย เนี่ยครับผมเห็นเป็นคนเดียวเลยนะที่เล่นแบบเป็นม่วงหกสิบใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าดวงดีมาจากไหนหรืออะไรยังไงครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคก็มาเวลกันต่อนะครับ สำหรับการที่ จะหาเพชรไปสุ่มกล่องได้สำหรับ ตัวไก่นะครับก็คือ ต้องทำให้เวลสิบก่อนนะครับถึงจะไปเปิดกล่องได้ ถึงจะเปิดกล่องเอาเพชรนะครับ ก็เวลาผมทำคลิปผมจะไม่กักความรู้นะครับ ผมก็จะบอกไปหมดเลยนะ เวลาผมจะรู้อะไร เวลาผมรู้อะไรผมบอกหมด พวกคนที่ชอบมีความลับก็คงจะไม่ถูกใจผมสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมพูดเยอะครับ <laughs> ผมรู้อะไรผมพูดหมดเลย อ้อ แล้วก็สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้เรื่องโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเรื่องโค้ดนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละครับว่าโค้ดนี้มันยังใช้ได้ ผมนึกว่าแต่มันหมดไปแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวจบดันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าโค้ดมันเป็นโค้ดอะไร ก็ถ้าไม่ได้คนที่จ้างผมบอกนะครับว่า เออพี่มันยังใช้ได้อยู่นะโค้ดนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่ามันยังใช้ได้อยู่ ผมนึกว่ามันจะใช้ได้แค่แบบจำนวนจำกัดนะครับ โอเคก็ใส่โค้ดที่ทหารยามคนนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมจะ โอเค นี่เลยครับ วาย เอ็กซ์ เจ วาย แปดแปดแปด โค้ดของนะครับ ก็จะได้พวกเพชรพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่า กล่องก็จะเป็นกล่องแบบนี้ เนี่ยครับ เป็นเพชรสัตว์เลี้ยง เป็นกล่องสุ่มสัตว์เลี้ยง พวกถุงประเทศอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ผมจะกดให้ดูเลย อ่า อาหารสัตว์เลี้ยง อันนี้นะครับจะเป็นกล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงสีส้ม โอเค มันก็ได้มาเยอะอยู่นะครับเพชร ส่วนของพวกนี้ผมก็จะกดใช้ใช้ไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะรกนะครับ เวลาเรากดเปิดของ แล้วก็ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงของขวัญรายวันนะครับ มันก็จะมีแจกอยู่นะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับ อย่าลืมมารับนะครับ แล้วก็ในจดหมายก็จะมีแจกมา สองร้อย เพชรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัพถึงเลเวลสิบแล้ว โอเค เราก็มาเปิดกล่องเพชรกัน ผมจะใช้ไปเลยนะ ไอ้พวกบัตรคูณ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ยังไงตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นตัวมาแบบเอามาทิ้ง โอเค เพชรเราก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าเอามาสุ่มกล่อง กล่องนี้ มันก็จะได้อยู่ที่ หกร้อยสิบสอง กล่องนะครับ โอเค เหลืออยู่ สิบหก เพชร โอ้หมาข้างบ้านนี่ก็คือเห่าตลอดเลยนะครับ ไม่รู้จะเห่าทำไม เจอกันทุกวันก็เห่านะหมาคนข้างบ้าน โอเค ก็เป็นญาติกันนี่แหละ ไม่ได้อะไรมาก แต่เวลาทำคลิปมันก็ลำบากไงครับ มันเสียงมันเข้าคลิป โอเค หกร้อยสิบสอง กล่องนะครับ อ่า โผล่มาสองแล้ว อืม หายาวเลยครับ ไม่โผล่อีกเลยนะ โอเค โผล่มาสาม <laughs> สามชิ้นนะครับ หกร้อยสิบสอง กล่องนะครับ ได้แค่สามชิ้นนะ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ เพชร โอเค ผมซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนนะครับ อ๋อ ได้มาสี่แล้ว <laughs> สำหรับ ไอ ดี ไก่อย่างนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแบบเราจะใช้เพชรซื้อกล่องเกินนะครับ เพราะยังไงมันก็ไม่เกินหรอกครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมกดซื้อไป สี่พัน นะครับ เมื่อกี้ผมจะมีตรงนี้เพชรอยู่ หกพัน แล้วผมกดซื้อกล่องไป สี่พัน เพชร แต่ว่ามันหักผมไปแค่ พันสองพัน เพชรนะครับ เพราะว่า กล่องที่ผมสามารถซื้อได้อยู่ก็คือ สามสิบแปด กล่องนะครับ จากที่ผมซื้อไปทั้งหมด เพราะมันล็อกให้เราแค่ แปดร้อย กล่องนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ไอ ดี ที่แบบ เล่นไปเวลเยอะแล้วมันจะไม่กำหนดนะครับ มันจะไม่จำกัด มันจะสามารถซื้อได้ตลอด แต่ว่า โอกาสที่มันจะได้ก็แค่ แปดร้อย กล่องแรกเท่านั้นนะครับ ถ้าเกินจากนั้นมันก็ไม่มีโอกาสได้แล้วนะ โอเค อืม อ๋อ ก็ คงไม่มีอะไรแล้วมั้งครับ ผมก็พยายามนึกอยู่นะครับว่าผมจะพูดอะไรดี ก็เป็นว่าผมจะย้ำเป็น อีกครั้งแล้วกันนะครับว่า กล่องสุ่มม่วง เก่านะครับ กล่องสุ่มม่วงหกสิบเก่ามันหมดเขตวันนี้นะครับ ตอนเที่ยงคืนนะ ไม่ถึง ไม่ใช่เที่ยงคืนหรอกก็คือช่วงห้าทุ่มนะครับ เพราะว่าเวลาของจีนมันจะไวกว่าเราหนึ่งชั่วโมงนะ ก็เปรียบเทียบจากช่องแชทได้เลยครับ ในช่องแชทมันห้าโมงสี่สิบนะครับ ของเราแค่ สี่โมงนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ เรา จะหมดเร็วกว่าเขานะครับ เพราะว่าเวลาเขาไวกว่าเรา ก็ สรุปก็ได้มาแค่สี่แล้วครับ ถือว่าเกลือนะครับ <laughs> หมดไป สี่หมื่น กว่าเพชร ได้สี่ชิ้น ถือว่าเกลือนะสำหรับผม โอเค สำหรับ ท้ายคลิปก็คือ ใครจะซื้อเพชรหรือซื้อผงอะไรก็ติดต่อผมมาได้นะครับ แต่ตอนนี้ผงผมก็เริ่มขาดแคลนแล้วล่ะ จะเหลือเขียวอยู่นิดหน่อยนะครับ ส่วนเพชรก็ อัตราการขาย สิบ เพชร เอ้ย สิบ บาทต่อ สองร้อย เพชรนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ สี่พัน กว่าเพชรได้ครับ ผมก็ขาย สี่พัน แหละ ความจริงก็จะเหลือเยอะกว่านี้อยู่นะครับ แต่ว่าผมจะต้องเก็บไว้ให้ น้องๆไว้หมุนกันในกลุ่มของพวกผมนะครับ อย่าเรียกว่ากลุ่มเลย คุยกันอยู่สามคนนะครับ คือผมมาเล่นเกมเนี้ย ผมมีเพื่อนอยู่แค่สามคนนี่นะครับ คนที่คุยกับผมนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็เลยประมาณว่า จะเอาเพชรส่วนหนึ่งแบบเอาไว้สำหรับคนที่แบบอยากใช้เพชร ผมก็จะเอาให้เขาไปหมุนก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาคืนอะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็เวลาเขาจะซื้อกับผม ผม อ่า ผมก็จะขายให้ ก็ เรื่อยๆครับ เล่นเกมนี้ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรยังไงก็ ทักมาถามผมได้นะครับ เกี่ยวกับพวกเรื่องซื้อขายผมก็จะแปะ เอ่อ ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาฟังผมบ่นนะครับ